ถ้าคุณรู้ความลับกฎดึงดูดข้อนี้ชีวิตคุณจะรุ่งแน่นอน ฟังดีๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของ state ความรู้สึกสภาวะจิตที่เป็นนะครับณวินาทีต่อวินาทีที่คุณกำลังนะครับโลกภายในคุณกำลังเป็นอยู่ คุณนึกออกไหมสิ่งที่คุณกำลังกระเพื่อมอยู่นะครับ คุณกำลังนะครับแดนอยู่ในสภาวะจิตต่างๆ ที่คุณเป็นอยู่ทำยังไงครับถึงจะทำให้สภาวะจิตของคุณนั้นมันยอดเยี่ยมที่สุด เราจะใช้พลังนั้นได้ยังไงนะครับ ฟังดีๆนะครับ นี่เป็นความลับครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครบอกเลยครับ ทุกคนช่วยจดเลคเชอร์นะครับตามไปด้วย แต่บอกเลยนะครับว่าง่าย ทุกๆวันนะครับ คุณจะต้องใช้งานนะครับ สิ่งที่เรียกว่านะครับ intention ครับ เจตนารมณ์ครับ เจตนารมณ์เดี๋ยวคุณอาจจะบอกว่าคำเนี้ยมันฟังดูเฉยๆมากเลยอ่ะ อาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะครับ work ทำงานกับเจตนาของคุณ ทำงานทำงานกับเจตนาของคุณ สมมุติว่าคุณทำงานกับเจตนาเนี่ย ยกตัวอย่าง สมมุติว่าคุณ แค่คุณแค่ดื่มน้ำคุณแค่ดื่มน้ำนะครับ แล้วคุณก็บอกว่าอืมก็ดื่มน้ำไง แต่ดื่มน้ำนะครับ บวกเจตนารมณ์พอดื่มปั๊บตั้งเจตนาเลยนะครับ ฉันดื่มน้ำแก้วนี้นะครับ เพื่อให้ร่างกายฉันสุขภาพแข็งแรงสมมติคุณออกไปเดินเล่นนะครับจ็อกกิ้งนะครับ คุณก็อ้าวฉันก็ไปเดินเล่นอยู่อยู่แล้วไง เดินเล่นบวกเจตนารมณ์นะครับ การไปเดินครั้งนี้นะครับ เจตนานะครับ intention ของฉันก็คือ เพื่อที่ฉันนะครับจะกระฉับกระเฉงนะครับ สุขภาพดีนะครับ อายุยืนเกินร้อยปี พอจิตของคุณนะครับ คุณใส่เจตนาเข้าไปกับงานที่คุณทำถูกไหมคุณล้างมือใช่ไหมครับ คุณล้างมือก็ล้างมือน้ำก๊อกก็ไหลมาใช่ไหมครับ แต่คุณทำงานกับเจตนานะครับ ต่อไปนี้นะทุกๆ ครั้งที่ฉันล้างมือนะ มือของฉันเป็นมือที่จับต้องอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดูดซับคุณใส่เจตนาไปกับกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะเพราะคุณต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมคุณดื่มน้ำคุณเดินเล่นใช่ไหมโอเค เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะระบายสีนะครับอุตส่าห์ระบายสีแดงนะครับแสดงไปปืดปืดปืดแทนที่คุณจะ ระบายสีเฉยๆนะครับคุณ set intention นะครับใส่เจตนาลงไปนะครับว่านะสีที่ฉันระบายอยู่ในขณะนี้นะครับกำลังจะดึงดูดเงินล้าน สมมติว่าคุณทำอย่างอื่นนะครับอะไรก็แล้วแต่ศิลปะเล็กๆน้อยๆนะครับคุณจะทำงานศิลปะคุณก็ใส่นะครับ intention เข้าไปนะครับว่านะการขีดเขียนของฉันในครั้งนี้นะจะทำฉันมีเจตนาว่ายิ่งฉันเพลิดเพลินทำไปนะ เดี๋ยวฉันจะถูกลอตเตอรี่นะครับคุณเห็นไหมว่าคุณจะลิงก์คุณจะเชื่อมต่อเชื่อมโยงครับกับกิจกรรมน้อยใหญ่นะครับ ชีวิตที่คุณเป็นอยู่อยู่แล้วนะครับ เข้ากับเจตนาบางประการเสมอครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณจะคุณจะกินข้าวสักมื้อหนึ่งนะครับ คุณก็อาจจะแบบว่าใส่ความคิดจากสมองจากจิตคุณใส่ลงไปนะครับ ในกิจกรรมว่าคุณจะกินข้าวนะครับ ขอให้อาหารมื้อนี้นะครับ มันจะทำให้ร่างกายของฉันโคตรสุขภาพดีนะครับ อายุยืนมันสุดยอดมาก ถูกไหมเวลาที่คุณกำลังจะออกไปขับรถใช่ไหมครับ คุณก็ set intention เลย set intention เลยว่าการขับรถครั้งนี้นะครับจะเต็มไปด้วยความสุขความเพลิดเพลินและความเมตตา การขับรถครั้งนี้เพื่อความเมตตาเพื่อความสุขเห็นไหมพอคุณ set intention ออกไปก่อนปั๊บ ใจของคุณนะครับมันคือมันคือประธานใช่ไหมคุณนึกดูนะคุณเหยียบมดถ้าไม่มีเจตนานะครับศีลไม่ขาดเพราะคุณไม่มีเจตนาดังนั้นคุณต้องใช้เจตนาครับถ้าคุณอยากจะรวยคุณอยากจะเก็บตังค์นะครับเพราะเพราะคุณกำลังนะครับนับเงินนะครับคุณยังนับเงินคุณก็แค่นับเงินเออมันสิบห้าใบก็หมื่นห้าใช่ไหมอย่าแค่นับเงินครับบอกฉันกำลังจะนับเงินนะครับพร้อมกับเจตนารมณ์อันหนึ่งว่าต่อไปนี้นะครับฉันจะเป็นผู้ที่ได้นับเงินบ่อยๆบ่อยๆแล้วคุณก็นับเงินนะครับโดยการนะครับโปรแกรมจิตใต้สำนึกเข้าไปนะครับว่าการนับเงินครั้งนี้เนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มนะครับคุณค่าคุณสมบัติและก็เรื่องราวดีๆให้กับตัวฉันเองคุณนึกออกไหมเวลาที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่ไหนๆคุณต้องทำกิจกรรมนั้นอยู่แล้วถูกไหมคุณก็ใส่นะครับเจตนาอีกหนึ่งนะครับชุดเข้าไปเมื่อคุณกำลังจดจ่อจิตใจอยู่อย่างนั้นนะครับจิตของคุณนะครับอำนาจจิตของคุณจะมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณสมบูรณ์บอกว่าขนลุกเลยใช่ไหมขนลุก get ไหมคุณสมบูรณ์ get ไหมทำอะไรนะครับอย่าให้เป็นศูนย์เปล่าสิครับใส่เจตนาเข้าไปใช่ไหมครับอย่างพระเวลาเดินไปบิณฑบาตเนี่ยท่านท่านใส่เจตนาใช่ไหมเดี๋ยวอาตมาจะไปบิณฑบาตนะจะไปโปรดสัตว์นะขอขอให้สรรพสัตว์นะครับทั้งปวงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับได้ผลบุญไปท่านก็ต้องใส่เจตนาลมไปใช่ไหมถูกไหมเวลาที่คุณสวดมนต์คุณอย่าสวดเปล่าๆสิครับใส่เจตนาลมไปว่าการสวดมนต์ครั้งนี้นะครับมันจะส่งผลดีต่อชีวิตคุณในชาตินี้และชาติหน้าอย่างไงคุณใส่เจตนาเข้าไปเรื่อยๆนะครับพูดง่ายๆจงผนวกนะครับเจตนาบางอย่างที่ชัดเจนนะครับเข้าไปกับกิจกรรมที่คุณทำนี่จะเป็นนะครับการนะครับทำให้ activate กฎแรงดึงดูดที่รุนแรงที่สุดนะครับสามารถนะครับจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จขั้นสูงได้ครับ ถูกไหมเวลาที่คุณกำลังนะครับผัดนะครับผัดอาหารนะครับครับคุณก็ใส่เจตนาไปนะครับว่าอาหารมื้อนี้นะฉันจะทำนะครับอย่างสุดฝีมือและเจตนาก็คือไม่ว่าใครกินก็จะลุ่มหลงรักใคร่จะมีความปรารถนาดีและชื่นชอบฉันถูกไหมแม้กระทั่งคุณผัดก๋วยเตี๋ยวผัดข้าวผัดคุณลองนึกดูดินะคุณใส่นะความสวยนะครับของความคิดคุณลงไปนะครับคุณนึกออกไหมเวลาที่คุณกำลังประดิษฐ์สิ่งของคุณกำลังจักสานคุณกำลังปั้นหม้อดินไหอะไรปั๊บคุณอย่าแค่ปั้นมันได้ไหมคุณใส่เจตนาไปว่านะศิลปะชิ้นนี้นะมันจะเป็นชิ้นที่นะล้ำค่าใครเห็นใครหลงใครๆก็อยากได้คุณลองนึกดูดิว่าชีวิตของคุณทุกวันคุณปล่อยให้โอกาสนะครับลื่นไหลอยู่จากมือไปนะครับขนาดไหนใส่เจตนารมณ์เข้าไปนะครับ set intention นะครับ work work with intention สมมติคุณกำลังคุณกำลังวาดโอ้คุณเป็นคนศิลปะจ๋าคุณก็วาดนะครับภาพน้ำมันท้องทุ่งโอ้นะครับมีทุ่งนามีบัฟฟาโลมีวัวสวยงามมีควายสวยงามใช่ไหมคุณใส่เจตนานะครับอันยิ่งใหญ่คุณลงไปโอ้ภาพของคุณล้ำค่ามากพอไปตั้งปั๊บทุกคนมองตะลึงครับตะลึงนะครับเพราะว่าไม่ได้แค่ขีดเขียนธรรมดาครับใส่ความคิดโปรแกรมลงไปในภาพครับโปรแกรมลงไปในภาพถูกไหมเวลาที่คุณกำลังเล่นเปียโนดีดนะครับหรือคุณกำลังร้องเพลงนะครับคุณไปร้องเพลงคาราโอเกะคุณอย่าแบบเอ้ยฉันไปร้องเพื่อคนที่เขาจะได้ชอบฉันใส่เจตนาที่ยิ่งใหญ่เข้าไปอีกนะครับใส่เข้าไปในวอยของคุณในความคิดของคุณใส่เข้าไปโปรแกรมเข้าไป คุณลองคิดดูที่ว่าคนเก่งๆในโลกเนี่ยนะครับที่เขาร่ำเรียนกันมาเนี่ยเขาก็รู้ความลับของวิชานั้นวิชานี้ใช่ไหมมันก็ศึกษากันมาเรื่อยๆมันถึงจุดจุดหนึ่งคุณเข้าใจสภาวะ aha moment ไหมพอคุณไปถึง aha moment นะครับเหมือนกับความรู้แจ้งนะครับวินาทีแห่งการรู้แจ้งในศาสตร์เรื่องนั้นๆคุณจะ transform เลยคุณจะแปลงสภาพไปถึงตรงนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้ละว่าอ๋อวิธีที่ได้ผลจริงๆในการฝึกปฏิบัติในการที่จะฝึกจิตของคุณเนี่ยฝึกจิตให้ดึงดูดได้กับฝึกจิตที่ไม่ได้ฝึกแล้วมันไปดึงดูดสิ่งที่ไม่ต้องการเนี่ยมันต่างกันฟ้ากับเหวนะคุณลองคิดดูดิว่าคนทุกคนน่ะนะเจอเหตุการณ์นะครับทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมแต่เราอยากจะปกป้องตัวเองไหมแล้วเราอยากจะเจอสิ่งดีๆไหมนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะรู้เลยว่าอ๋อฉันจะต้องควบคุมนะ control นะจิตของฉันให้ไปในแนวทางนะที่ฉันเนี่ยนะเป็นการประกาศสิทธิ์คุณต้องเป็นคนขีดเขียนนะครับคุณจะต้องเป็นนะครับเจ้าครับเจ้าแห่งจิตใจครับ ถ้าคุณไม่เป็นเจ้าแห่งจิตใจนะไม่ว่าคุณจะยังไงก็แล้วแต่คุณจะไม่ประสบความสำเร็จพูดจริงๆขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามแล้วก็เรียกว่าอยู่กันตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนนี้อย่าลืมนะครับ set intention ไปฟังไลน์นี้ดีๆมันมีความลับที่อาจารย์บอกอยู่ไปฟังไลน์นี้ตอนต้นๆให้ดีสิ่งนั้นนะครับจะเปลี่ยนชีวิตของคุณอาจารย์กล้าพูดเลยว่ามันล้ำค่ามันมีสมบัติซ่อนอยู่ในไลน์ที่อาจารย์สอนคุณในวันนี้ศึกษามันทำความเข้าใจมันและเริ่มลงมือทำอย่างง่ายๆไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูก just do it ทำมันเลยแล้วคุณจะทึ่งกับวันพรุ่งนี้ของคุณครับคืนนี้นะครับ I love you นะครับลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ Good night ครับแล้วพบกับ coachwanchai นะครับในไลฟ์ครั้งต่อไป